สวัสดีครับ สวัสดีอีกหนึ่งวันครับวันนี้ครับชุด8x8 135,000 บาทครับเรามาดูชุดนี้อีกหนึ่งชุดครับลูกค้า นี่อัปเดตเป็น V3 เนี่ยนี่ได้โปรโมชั่น 135,000 บาท แล้วเป็นที่ 1 12 นิ้วนะครับ มาดูชุดนี้นะครับมีอะไรกันบ้างครับเดี๋ยวเริ่มต้นที่ power amp เลยครับนี่ครับนี่ power amp เป็น MT 4008 ครับ 1,200 วัตต์คูณ4 channel ละ 2 ใบครับขับที่ 4 โอห์มครับนี่ครับ channel ละ 2 ใบทั้งหมด 8 ใบ เสียงกลางเป็น MT 4004 ก็ขับ channel ละ 2 ใบ ขับที่ 4 โอห์มครับนี่ครับ Equalizer 31 band 2 ชั้นนะครับนี่ นะครับนี่ แล้วก็มี cross ไมลอยรุ่นจูนขึ้นได้ปรับความถี่ได้เป็นรุ่นตอง 9D ครับนี่1ชุด 2 ตัวพร้อมกระเป๋านะครับแล้วปลั๊กไฟรุ่น PSC 810 USB นะครับนี่โชว์โวลต์225 โวลต์นะครับนี่ นะครับ แล้วก็ rack ขนาด 12U นะครับผิว Kevlar มุมอลูมิเนียมนะครับ นี่ผิว Kevlar มุมอลูมิเนียมที่สวยนะครับนี่ มีล้อหมุนได้ 360 องศา มีที่ล็อกล้อด้วยนะครับตัวนี้ แล้วก็มิกเซอร์เป็นรุ่น 4 Channel นะครับ นี่ครับมิกเซอร์ 4 Channel 3 Parametric นะครับ นี่ครับ 4 Channel 3 Parametric นี่นะครับ แล้วก็คอมเพรสเซอร์ 8 Channel Low cut 80 เฮิรตซ์ ลดไปถึง 26 dB นะครับ นี่ครับลดถึง 26 dB 4 Parametric ครับ แล้วก็ pan ซ้ายขวาปุ่ม on off นะครับ นี่ครบเซตนะครับ มี 4 กรุ๊ป เดี๋ยวมี 4 กรุ๊ป Phantom 48 โวลต์นะครับครบเซตพร้อมใช้งานนะครับนี่ เป็น rack 3 ฝา sub bass เป็นเทอร์โบ 18 นิ้วนะครับ แม่อัตราภูเขาขอบเป็นตะแกรงเหล็กงานสีโจตัน 20 มิลเกรด A นะครับ กว้าง 60เซนติเมตรสูง 80 ลึก 73 ทั้งหมด 8 ใบนะครับ นี่ทั้งหมด 8 ใบ นะครับ เสียงกลางก็ลูกค้าสั่งจองเป็น TD 1 12 นิ้ว สั่งเป็น V3 นะครับนี่แล้วแต่ลูกค้า นะครับนี่เราก็จัดในโปรโมชั่นของ TD 1 12 นิ้ว ดอกเป็น 1290 400 บาทแล้วเป็น unit คอม 44 network ในตัว นะครับนี่ทั้งหมดครบเซตงานสีโจตันต่อลำโพงที่เราใช้เป็นรุ่น 18 Pro 2 ตัวนี้ครับนี่1,200 วัตต์แม่เหล็ก 2 ก้อน ไว้ 4 นิ้วนะครับ นี่ครับนี่เป็นนวัตกรรมใหม่อีกหนึ่งรุ่นครับนี่แม่เหล็ก 2 ก้อน 1,200 วัตต์ไว้ 4 นิ้ว 18 นิ้วโครงหล่อนะครับตัวนี้ ระบบสายชุดนี้เป็น 15 เมตรนะครับ ระบบสาย ชุด 135,000 บาทนี่เป็น 15 เมตรนะครับ นี่บอกแล้วว่าเด็ดๆอีกหนึ่งชุดนะครับสำหรับตู้ sub bass เทอร์โบ 18 นิ้ว นี่ครับประกอบสดแบบนี้ครับนี่ดูครับนี่อันนี้ผมกำลังใส่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูนะครับวิธีการใส่นะครับนี่ใส่ก็จะยิ้มไปด้วยนะครับแบบนี้ครับนี่ นี่ครับนี่ วันนี้ได้อะไรกินครับวันนี้ครับ
ยังไม่ได้อะไร <laughs> ยัง
ยังไม่ได้อะไรกินนะครับ นี่ครับ
กำลังนึกอยู่ครับ
จันดีมก็กำลังขันนะครับ ตอนนี้ นี่ครับลองขันหน่อยครับ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
<laughs> นี่ครับนี่จันดีม นี่ก็กำลังเตรียมอุปกรณ์ว่าจะเป็นชุด2x2 4x4 นะครับจันทบุรีสระแก้วนะครับวันนี้17 สิงหาคมนะครับ กำลังเตรียมหลากหลายชุดนี่ก็เป็นชุด 4x4 79,900 นะครับ แล้วก็อีกโปรโมชั่นใหม่ๆให้ลูกค้าได้เลือกชมกันใน sub bass เทอร์โบตู้เปล่าเทอร์โบ 18 นิ้วนะครับ 2,299 บาทโปรโมชั่นถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนี้นะครับอัปเดตสดๆให้ได้ชมกันทุกวันครับตู้อุปกรณ์ต่างๆดอก 18 Pro 2 แม่เหล็ก 2 ก้อน 1,200 บาทไว้ 4 นิ้วนะครับนี่กำลังเตรียม จัดส่งลูกค้าที่สั่งจองเข้ามามีหลากหลายชุดหลากหลายโปรโมชั่นนะครับให้ได้ชมกันนะครับอุปกรณ์ชุดเครื่องเสียงอุปกรณ์ต่างๆนี่ครับมิกเซอร์ อุปกรณ์ชุดคาราโอเกะอุปกรณ์ชุดต่างๆนะครับนี่ ก็มีให้ได้ชมกันนะว่าจะเป็นชุดกินปลานี่ก็เตรียมชุดกินปลาอีกหนึ่งชุดครับนี่กินปลาก็ 39,999 บาทนะครับ นี่เดี๋ยวรอเอา power amp มาใส่อุปกรณ์ต่างๆนี่ก็มอเตอร์ไซค์ครับ นี่ครับมอเตอร์ไซค์ ตัวนี้จะหมดโปรนะมอเตอร์ไซค์เนาะ หมดโปรโมชั่นครับจัดโปรโมชั่น1 เดือนนะมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวอาจจะมีโปรโมชั่น ช่วงกับสิ้นปีอาจจะมีโปรมาอีกนะครับ sub bass เทอร์โบ 18 นิ้วนะครับอยู่ที่โปรโมชั่นเดิม 2,299 บาทตู้เปล่าพร้อมดอก 18 Pro 2 ก็ราคาอยู่ที่ 5,999 บาทนะเป็นดอก 18 Pro 2 ตัวนี้นะครับตู้พร้อมดอก ส่วนที่1ราคาเริ่มต้นที่ 3,599 บาทนะครับ 18 Pro 2 3,599 บาทเท่านั้น สำหรับ ตู้เสียงกลางนะครับที่1 12 นิ้ว ขอบคุณลูกค้าท่านที่อุดหนุนแล้วก็สั่งจองด้วยนะครับกับโปรโมชั่นพิเศษกับโปรดีทีเด็ดกับความเหมือนที่แตกต่างของชุดวัยรุ่นสร้างตัวชุดคาราโอเกะชุดต่างๆชุดเครื่องเสียงหลากหลายเมนูให้ได้เลือกชมเลือกหากันสำหรับชุดเครื่องเสียงอุปกรณ์ต่างๆนะครับนี่ ก็มีมากมายหลายรายการหลายเมนูนะวันนี้ 17 สิงหาคม สดๆอีกหนึ่งวันนะครับเซตนี้ก็ ไปที่คลองหาด นะครับที่ สระแก้วแล้วก็โป่งน้ำร้อน อีกหนึ่งเซตจันทบุรีนะครับเดินทางวันนี้ ครับช่วง ไม่เกินบ่ายโมงนะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่อุดหนุนด้วยนะครับสวัสดีครับ